สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่ง GR Sport รอบคันแบบนี้เลยนะคะ นานๆสีขาวจะเข้ามาทีนะคะ แล้วก็นานๆรุ่นนี้จะเข้ามาทีนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว 1.8 GR Sport ได้รถปี 2021 นะคะ เลขไมล์แค่ 95,000 กิโลเท่านั้นเอง บอกเลยว่าสภาพสวยน่าใช้นะคะ และขอย้ำนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเราทำการล้างทำสปาปรับสภาพให้นะคะ วันนี้มารีวิวให้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูออปชันกันตั้งแต่ด้านหน้าของเขาเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Full LED แบบนี้เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ด้วยนะคะ สภาพตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมชัดไม่มีร่องรอยถลอกไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆแน่นอน กระจังด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ ได้เป็นล้อลอยปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ได้ยางปี 2024 ด้วยนะคะ ขอบล้อนะคะ ได้เป็นขอบล้อขอบ 17 แบบนี้เลย เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้ก่อนส่งมอบนะคะ ขอย้ำเลยนะคันนี้ได้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ คุณพี่ขาได้เป็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าสีดำ piano black แบบนี้เลย ได้ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี blind spot sensor นะคะ แบบนี้มาให้ได้ใช้ด้วยนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดของเขานะคะ ได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูนะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะนี่ สภาพเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะใหม่ๆนะ ได้เป็นตัวสีแดงนะคะ ตัดกับขอบสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ GR Sport นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะ นี่ แกะตัวโครงสร้างให้ดูเลยนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไมมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วพาดูตัวน็อตนะคะ ได้เป็นตัวน็อตเดิมโรงงานทุกจุดไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอน แผ่นเพจตรงรุ่นได้รถปี 2021 แบบนี้เลย สภาพตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอน แล้วก็ดูนะคะนี่ ได้เส้นสีแดงตัดกับขอบสีดำแบบนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังเช่นเดียวกัน สภาพกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถนั่งได้หลายคนเลย แล้วก็ได้แอร์ตอนหลังมาถึง 2ตำแหน่งแบบนี้นะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวรอล้างทำสปาให้ ตัวล้อไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทอย่างใดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพามาดูนะในส่วนของ ตัวไฟนะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายระบบ Full LED แบบนี้เลย เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ 2 ตำแหน่ง ป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย สปอยเลอร์หลังสีดำมีมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยมีมาให้ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุด โลโก้ Corolla Altis Limited โลโก้ GR Sport เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของ ในส่วนของห้องเก็บของนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แบบนี้ กระจกไล่ฝ้ามีมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างกันก่อนเลย ได้ตัวน็อตเดิมนะคะ ทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ ซิลเลอร์เดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ แม่ลงแม่แรงมีมาให้ได้ใช้ครบ ซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานรถไม่มีประวัติชนหนักนะคะ จมน้ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ มีบริการ checklist ให้ถึง 274 จุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในตั้งแต่แผงประตูเลยนะคะ ก็ได้เป็นระบบ central lock แบบนี้เลย ปรับเลนกระจกได้จากปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าแบบนี้ตกแต่งด้วยเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ภายในสภาพสวยนะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 95,000 กิโลเท่านั้นเอง พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงสั่งการผ่านพวงมาลัยรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Cruise Control มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ Paddle Shift มีมาให้แบบนี้เลย จอกลางได้ระบบ touch screen นะคะ มาพร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ T-Link Bluetooth รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์ระบบออโต้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้มีโหมดกันล้อลื่นไถลด้วยนะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ Sport Normal มีมาให้นะคะ โหมดกันล้อลื่นไถลมีมาให้แบบนี้เลย Wireless Charging มีมาให้แบบนี้นะคะ ภายในตกแต่งได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างฝั่งนี้ก่อนเลย รีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะคะสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้งานนะคะ สภาพสวยเลยสำหรับตัว GR Sport คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะ เดิมโรงงานทุกจุดแบบนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยมอกสติกเกอร์ความดันลมยางนะคะ อยู่ในสภาพแบบนี้เลยสภาพสวยแน่นอน และเดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะ นี่เปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องของเขานะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,800 ซีซีเป็นตัว GR Sport แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องก็คือใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะหม้อนงหม้อน้ำนะคะ อยู่ ในสภาพดีแน่นอนนะคะ มีระบบเบรก ABS ระบบป้องกันแรงเบรก EBD ระบบการทรงตัว VSC นะคะสำหรับคันนี้ได้ชุดแต่ง GR Sport รอบคันแบบนี้เลย สภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีร่องรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลแน่นอน คันนงคันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบแบบนี้เลย ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ก็ได้เป็นน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ มีโลโก้ปั๊มตาโตโยต้าแบบนี้ด้วยนะคะ sealer เดิมๆสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดทำสปาให้นะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยรีวิวให้ลูกค้าดูแบบ real ๆแบบนี้เลยนะคะ วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ไม่ได้เป็นสภาพนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดี ไม่กรอบไม่ร่อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ได้รถปี 2021 เป็นตัว 1.8 GR Sport นะคะ กับชุดแต่ง GR Sport รอบคันสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์แค่ 95,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคาคันนี้นะคะยังไม่มานะ เดี๋ยวถ้ามาเราจะแจ้งในคลิปให้เลยนะคะ เราจะแจ้งในคอมเมนต์ให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันจัดยอดได้เต็มนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับใครที่สนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทักแชทเข้ามาหาเอเซียได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถเก๋งสภาพสวยๆ สภาพดีๆ ให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะคะ หากใครชอบคันนี้อย่าลืมนะคะ ทักแชท inbox เข้ามาจับเข้ามาจองนะคะ ก่อนที่รถจะหลุดจองนะคะ บอกเลยว่าสีขาวมาไวไปไว และยิ่งเป็นตัว GR Sport ด้วยนะคะ บอกเลยว่าขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ